สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับเครื่องวัดและวิเคราะห์พลังงานไฟฟ้านะครับยี่ห้อ Digicon รุ่น DW-650 ครับ ก่อนอื่นครับผมจะมาแนะนำปุ่มก่อนครับอันดับแรกครับปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดเครื่องครับ2ครับในส่วนของปุ่มที่ทำการคงค่าข้อมูลครับปุ่ม Home การเปิดปิดไฟ backlight การบันทึกค่าครับ ถัดมาครับเป็นปุ่ม power ครับเอาไว้ดูพารามิเตอร์หลักๆทั้งหมดนะครับของตัวค่าที่เราตรวจวัด ต่อมาครับเป็นปุ่มที่เอาไว้ดูเฟสทางไฟฟ้าครับ ดูลูกคลื่นทางไฟฟ้าดูค่า transient นะครับแล้วก็ดู harmonic ครับ แต่ก็ทั้งแถบนี้เอาไว้ดูในส่วนของ harmonic นะครับปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปุ่มในส่วนของการตั้ง ย่านของกระแส นะครับปุ่ม shift แล้วก็ปุ่ม enter หรือ setup ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงครับว่าแต่ละปุ่มเนี่ยใช้งานยังไงครับ ถัดมาครับตัว terminal ครับจะเป็นในส่วนของขั้ว neutral โวลต์เฟส1เฟส2แล้วก็เฟส3ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของจุดที่ใส่ clamp วัดกระแสครับ ก็จะเป็นนะครับเฟส1เฟส2เฟส3นะครับแล้วก็ในส่วนของ power output นะครับที่เป็น A1 A2 A3 ครับและที่ฝั่งด้านข้างตัวเครื่องครับจะเป็นในจุดในส่วนของการเสียบอะแดปเตอร์นะครับ9โวลต์นะครับที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับเพื่อทำการใช้งานนะครับเมื่อคลายสกรูออกมาแล้วนะครับทางด้านนี้ครับทำการเปิดฝาออกมาได้เลยนะครับ ในเมื่อเปิดฝามาแล้วในช่องนี้ครับจะเป็นในส่วนของช่องที่เอาไว้เสียบสาย RS 232นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว SD card ในการบันทึกข้อมูลนะครับ วิธีใส่ก็ใส่ตามรูปเลยครับ ตามวิดีโอผมเลย นะครับและที่ด้านหลังตัวเครื่องครับจะเป็นช่องนะครับเมื่อเราคลายน็อต2จุดนี้แล้วนะครับทำการเปิดฝาออกมาครับ จะเอาไว้ ทำการใส่แบตเตอรี่นะครับ ขนาด 2A นะครับ 1.5 โวลต์นะครับจำนวน8ก้อนครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแนะนำให้ใช้เป็นถ่านอัลคาไลน์นะครับแล้วก็จะมีขาตั้งที่เอาไว้วางได้นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานเลยครับกดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้สักครู่ครับ แล้วรอสักครู่ครับ ตัวเครื่องจะเริ่มการทำงานครับ เมื่อเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ตัวเครื่องนะครับ จะแสดงในส่วนของการใช้งานก่อนหน้าที่จะติดเครื่องนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังงานกันนะครับ กดที่ปุ่ม power ครับซ้ายล่าง นะครับ เมื่อกดแล้วจะแสดงครับในส่วนของระบบการต่อสายที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ตอนการตั้งค่า ในที่นี้จะเป็น3เฟส4สาย นะครับ ที่หน้าจอนะครับจะแสดงพารามิเตอร์ ต่างๆนะครับ ตามที่ เราใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันไฟฟ้าแต่ละเฟส นะครับ แรงดันไฟฟ้า ลาย1ลาย2ลาย2ลาย3ลาย3ลาย1นะครับ พลังงานไฟฟ้าในส่วนของค่า P ค่า S ค่า Q นะครับ ค่า power factor ค่ากิโลวัตต์ฮาวนะครับ Q how แล้วก็ในส่วนของ S how นะครับ ดูจากหน้าจอนี้ได้ทั้งหมด นะครับ ถ้าเราต้องการดูเฟสทางไฟฟ้าครับ เรามาปุ่มถัดมาทางขวามือครับ ที่เป็นรูปลูกศร3ด้านนะครับ กด1ครั้งครับ เราสามารถดูเฟสทางไฟฟ้าได้เลย นะครับ ว่าแต่ละเฟสเนี่ยระหว่างกระแสแรงดันเนี่ยห่างกันกี่องศา และพารามิเตอร์ต่างๆ ก็จะแสดงตรงนี้ครับ ต่อมาครับเราต้องการดูในตัวของ waveform ของแรงดันแล้วก็กระแสครับ เป็นกดปุ่มนะครับที่เป็นรูป waveform นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ถัดมา เราก็จะสามารถดูค่า waveform ได้เลย นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อ กับตัว ระบบไฟฟ้าไว้นะครับ กรณีที่เราจะดูนะครับ แล้วเราต้องการดูว่าอย่างเช่นตอนนี้เป็น V1 เราอยากดู V เฟส2นะครับ ให้มาที่ปุ่มที่เป็นรูป เฟส1เฟส3 1 2 3 ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดวนได้ครับ เป็น V2 V3 นะครับ กรณีที่เราต้องการดูกระแสให้กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกระแส แล้วเราก็วนดูครับเฟส1เฟส2เฟส3กดอีกครั้งนึงครับ จะเป็นการดูระหว่างแรงดันแล้วก็กระแสครับ พร้อมกันจะเป็นลูกคลื่น2ลูกคลื่นเลยนะครับ ของเฟสแต่ละเฟสเลย แล้วก็กดดูที่เฟส1เฟส2เฟส3ถัดมาครับ กรณีที่เราต้องการดูค่า transient นะครับ ของระบบไฟฟ้าครับ ให้กดปุ่ม transient นะครับ ที่ปุ่มล่างสุดขวาสุดนะครับ ก็จะแสดงค่าออกมานะครับ แล้วก็กรณีที่เราต้องการดูค่าฮาร์โมนิกครับ ก็ให้กดปุ่ม ที่เป็นรูปกราฟนะครับ สีเขียวอมฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูค่าฮาร์โมนิกได้ แล้วกดปุ่มซ้ายหรือขวาเพื่อเลื่อนดูครับฮาร์โมนิกแต่ละออเดอร์ได้ นะครับ เห็นไหมครับ กรณีที่เราต้องการดู harmonic นะครับ ในส่วนของกระแสหรือแรงดันเนี่ย ก็สามารถกดสลับดูได้จากปุ่มนี้ครับ ที่เป็น V ทับ A 1 2 3 ครับ ตอนนี้เป็น A 1อยู่ เห็นไหมครับ V 2 A 2 V 3 A 3แล้วก็ V 1แล้วก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สามารถดู range ได้ครับว่าเป็น H หรือว่า L ครับ กดปุ่มจะ range ตรงนี้นะครับ กรณีที่เราต้องการบันทึกค่าครับ เราจะบันทึกค่าได้ในส่วนของ power นะครับ phase transient และก็ harmonic ครับ ผมกลับมาที่ power ก่อนนะครับ กรณีที่ทำการบันทึกค่าตัวเครื่องเนี่ยต้องมี SD card อยู่ในตัวเครื่องนะครับ แล้วกด REC ครับหนึ่งครั้ง ตัวเครื่องก็จะเริ่มบันทึก ในที่นี้มันบันทึกต่อจากค่าที่ผมเคยบันทึกไว้แล้ว ตอนนี้ผมบันทึกไว้ที่ทุกๆ 2 วินาทีนะครับ ก็จะเริ่มบันทึก พอเราบันทึกเสร็จแล้วครับ เราก็กด REC อีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะทำการหยุดบันทึกนะครับ ตัวเลขที่เขาการนับอยู่ก็จะหยุดตรงนี้นะครับ เวลาวัดค่าถ้าเราต้องการคงข้อมูล เวลาวัดค่าถ้าเราต้องการคงข้อมูลครับ กดโฮครับ จะขึ้นโฮตรงนี้นะครับ ต้องการเพิ่มความสว่างครับ กด backlight หน้าจอก็จะสว่างขึ้นมานะครับ กรณีที่เราอยู่ในโหมดอื่นๆ อย่างเช่นการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเรากด next เพื่อทำการออกมาครับ ระหว่างตรวจวัดอยู่นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนย่านของกระแสของ clamp ของเรา กรณีที่ clamp ของเราเนี่ยเลือกย่านได้นะครับ อย่างตัวที่แถมไปเราจะได้ย่าน 200 1,200 นะครับ แล้วก็ 20 แอมป์นะครับ แล้วกด A link ปุ๊บ แล้วก็ทำการกดขึ้นหรือว่าลงเลื่อนได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ 1,200 20 แอมป์ 200 แอมป์ครับ เมื่อเลือกแล้วก็กด next ออกได้เลยครับ อันนี้เป็นการลัดเข้าไปตั้งค่าย่านของกระแสของ CT ของเรา หรือว่า clamp ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูการตั้งค่าครับ เรากด Setup ครับ ปุ่ม Setup หรือ Enter ครับ จะสังเกตครับ เมื่อเปิดเข้ามานะครับ ที่หน้าจอมุมขวาเนี่ยสำคัญครับ เป็นตัวบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกับเมนูต่างๆ ทั้งหมดในนี้ได้นะครับ การตั้งค่านะครับ เราจะใช้ปุ่มนะครับที่เป็นปุ่ม Shift เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็ Setup กับ Enter ครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่เมนูนะครับ ก่อนที่เราจะปิดเครื่องหรือใช้งานครั้งล่าสุดนะครับ บางครั้งจะเป็นอย่างนั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่ก็จะไปอยู่ที่ย่านของ CT ครับ ให้เรากดเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงครับ ไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่าพอเรากดไปแล้ว อ้าวทำไมมันเปลี่ยนไปที่ย่านของกระแสหรือ clamp หรือ CT ของเราครับ พอขึ้น Setup เนี่ยแสดงว่าเราจะ Setup ในหัวข้อที่มันขึ้นเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ อันนี้ต้องระวังคือพอเข้ามาเนี่ยกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนค่าบางค่าของบางเมนูที่เราเลือกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมจะกลับไปที่ 20 แอมป์ก่อน แล้วสังเกตครับ ตรงนี้เป็น Setup เราถึงแล้วเมนูเนี่ยมันไปอยู่ที่แอมป์เราเลยเปลี่ยนค่าได้เลย และถ้าเราอยากไปเลือกการตั้งค่าอื่นล่ะทำยังไงครับ ให้เรากด Shift ครับ และสังเกตที่มุมขวานะครับ พอผมกด Shift แล้ว สังเกตดีๆนะครับ กด Shift ที่มุมขวาจะขึ้น Setup Shift 1 เมื่อขึ้น Setup Shift 1 แล้วนะครับ เราสามารถกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ เพื่อทำการเลือกหัวข้อที่เราต้องการตั้งค่าครับ ผมเลื่อนครับ ไปที่หัวข้อแรกเลยแล้วกัน เราจะเริ่มที่หัวข้อแรกก็คือ folder name นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ folder name จะเป็น WTA 01 ถึง 10 นะครับ ทั้งหมด 10 โฟลเดอร์นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนโฟลเดอร์ที่เราจะบันทึกค่าให้เรากด Shift เหมือนเดิมครับ และสังเกตจากมุมขวานะครับ จะเป็น Setup เรากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ เพื่อทำการเลือกโฟลเดอร์ได้ครับเห็นไหมครับ ในที่นี้ผมจะเลือกโฟลเดอร์หมายเลข9เป็นหมายเลข1ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีไฟล์ค้างอยู่ ผมจะได้แนะนำวิธีการลบและ format card ได้ พอผมเลือกเสร็จนะครับ ผมกด Shift ครับ ให้มุมขวาแสดงเป็นหัวข้อ Setup Shift 1 ครับ แล้วผมก็เลื่อนมาหัวข้อถัดมาเลยครับ เป็นในรูปแบบของตัวชื่อไฟล์ที่เราจะเซฟนะครับ หมายเลขไฟล์ที่เราจะเซฟ แล้วก็ระบบการตรวจวัดครับนะครับ3ตัวข้างหน้านะครับนับจากซ้ายเนี่ยจะเป็นรูปแบบการตรวจวัดครับ อย่างนี้เป็น 3P 4 ก็คือ 3 เฟส 4 สาย กรณีที่ผมอยากเปลี่ยนเป็น 1 เฟส 2 สายครับ ให้เรากด Shift ครับ และให้อยู่ในส่วนของหัวข้อ Setup Shift 2 เราจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบในการตรวจวัดได้ครับ กดขึ้นหรือลงเห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยน ว่าจะเป็นรูปแบบการต่อสายแบบ1เฟส 2 สายนะครับ1เฟส 3 สาย 3 เฟส 3 สาย 3 เฟส 4 สายครับ ผมเลือกอันเดิมก่อนดีกว่าครับ เป็น 3 เฟส 4 สาย ต่อมาครับ ในส่วนของแต่ละโฟลเดอร์เนี่ยสามารถเซฟไฟล์ได้ทั้งหมด 50 ไฟล์ครับ จะอยู่ที่ 3 หลักหลัง นะครับ ผมก็จะทำการครับ กด Shift เหมือนเดิมครับ ให้ขึ้นแค่ Setup เฉยๆครับ เมื่อขึ้นแค่ Setup แล้วลองกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ แล้วลองดูสังเกตครับ หน้า .xls นะครับ ไฟล์ Excel ตรงนี้นะผมกดเลือกขึ้น ไฟล์จะเป็นไฟล์ที่ 2 3 4 5 ก็แล้วแต่ครับ ว่าเราจะเลือกบันทึกไฟล์ที่หมายเลขเท่าไหร่ ผมก็จะมา ใช้ไฟล์ที่ 1 เหมือนเดิมครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 50 ไฟล์นะครับ ตอน1โฟลเดอร์ ผมกด Shift ครับ ให้ขึ้น Setup Shift 1 ครับ แล้วกดเลื่อนลงครับ ลูกศรเลื่อนลง หัวข้อด้านล่างครับ ก่อนหัวข้อด้านล่างเนี่ย ก่อนหัวข้อ sampling time เนี่ย ตัว record date เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวบอกว่าในชื่อไฟล์ต่างๆเนี่ย มีการบันทึกไว้แล้วหรือยัง นะครับ อันนี้มีแล้วนะครับ ถ้าเรากดบันทึกต่อเนี่ย มันก็จะบันทึกต่อจากครั้งที่เราเคยบันทึกนะครับ ถัดมาที่ sampling time ครับ ก็คือเวลาในการสุ่มวัดครับ ในการบันทึกค่าลง SD card ผมกด Shift ครับ ให้ขึ้น Setup ครับ กดเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงก็ได้ครับ ในการตั้งค่าเวลาในการสุ่มวัดครับ สามารถตั้งได้สูงสุดนะครับ ขอโทษทีครับ สามารถตั้งได้ต่ำสุดครับที่ 2 วินาทีครับ และมากสุดครับที่ 7,200 วินาทีครับ ในที่นี้แล้วแต่ทางลูกค้าต้องการเลยนะครับ ผมเลือกเป็น 2 วินาทีครับ แล้วกด Shift ครับ ให้ขึ้น Setup Shift 1 ครับ ถึงจะเลือกไปโหมดถัดมาได้ ผมเลื่อนลงมาครับที่ delete file ครับ ในการลบครับ มันจะดูจากครับโฟลเดอร์ ดูจากหมายเลขไฟล์ แล้วก็ไฟล์ที่ทำการบันทึกอยู่ นะครับ ถ้าเราลบก็คือจะลบไฟล์นี้ไป นะครับ ที่เคยบันทึก ผมเลือกนะครับที่ delete file ผมกด Shift ครับ ให้ขึ้น ผมกด Shift ค้างไว้นะครับ สัก 2 วินาที นะครับ จะขึ้น y or not ก็คือมันจะลบไหมนะครับ ไฟล์นี้เนี่ยจะลบหรือเปล่า ถ้าลบให้เรากดเลื่อนขึ้นหรือลงไว้ที่ตัว y ครับ แล้วกด enter ครับ ตัวเครื่องจะทำการลบไฟล์ เห็นไหมครับ ไฟล์ที่เป็นหมายเลข 3 เฟส 4 สาย หมายเลข 1 ในโฟลเดอร์ที่ 1 เนี่ย ไม่มีไฟล์แล้ว เห็นไหมครับ ต่อมาครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น Setup Shift 1 อยู่แล้วครับ ผมกดเลื่อนลงมาครับ ได้เลย ในส่วนของการ format SD card ถ้าเราต้องการ format ครับ ผมกด Shift ค้างเอาไว้ครับ สัก 2 วินาที ตัวเครื่องก็จะถามว่า yes หรือ no ครับ ให้เราเลือกที่ yes ครับ ถ้าเราต้องการ format แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็กด no ครับ เมื่อเลือกที่ yes กด enter ครับ ตัวเครื่องจะทำการ format ข้อมูลในการ์ด ข้อมูลในนี้จะหายทั้งหมดนะครับ จะเรียบร้อยแล้วเมื่อขึ้น 100% เห็นไหมครับ และผมก็กดเลื่อนลงมาครับ หัวข้อถัดมาจะเป็นหัวข้อหม้อแปลงแรงดันไฟฟ้า กรณีที่เราใช้กับระบบที่เป็นแรงดันสูงๆ แล้วต่อผ่านหม้อแปลงเนี่ย เราต้องตั้งอัตราส่วนครับ เราสามารถตั้งได้ครับ กด Shift ให้เป็น Setup ครับ แล้วลองเลื่อนขึ้นดูครับ เห็นไหมครับ ว่าเป็น 5 ต่อ 1 นะครับ หรือ 10 ต่อ 1 หรือ 100 ต่อ 1 ก็แล้วแต่ครับ ในที่นี้เราสามารถตั้งได้สูงสุด 1,000 ต่อ 1 ครับ แต่กรณีที่เราไม่ได้ต่อผ่านหม้อแปลงหรือหม้อแปลงแรงดันนะครับ ให้ตั้งเป็น 1 ต่อ 1 ครับ อันนี้ต้องระวังเวลาในการใช้งานด้วยนะครับ ผมจะเข้าไปตั้ง CT ครับ กด Shift ครับ ให้ขึ้น Setup Shift 1 กดเลื่อนลงมาครับ จะเป็นในส่วนของการตั้ง CT ครับ ถ้าเราต้องการตั้งค่าก็กด Enter ไปครับ กรณีที่เราใช้กับ CT ทั่วไปครับ อย่างที่เราใช้อยู่เนี่ย เราตั้งให้เป็น 1 ต่อ 1 ครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแล้วไปใช้กับ CT อื่นๆนะครับ หรืออัตราทดอื่นๆที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เราก็สามารถตั้งได้ครับ กด Shift ครับ ให้เป็น Setup นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ สามารถตั้งได้สูงสุด 600 ต่อ 1 ครับ ผมตั้งเป็น 1 เหมือนเดิมครับ แต่ถ้าใช้ทั่วไปนะครับ กับ CT ที่มีมากับเครื่องเนี่ยให้ตั้งเป็น 1 ต่อ 1 ครับผม แล้วกด Shift ให้เป็น Setup Shift 1 ครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ ต่อมา beep ตรงนี้คือเสียงปุ่มกดครับ ตอนนี้เปิดเสียงอยู่ครับ ผมลองปิดครับ ผมกด Shift ครับ ให้ขึ้น Setup ผมเลื่อนขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วกด Shift อีกทีหนึ่งครับ จะสังเกตว่าผมกดเลื่อนขึ้นหรือลงนะครับ ในการเปลี่ยนโหมดนะครับ จะไม่มีเสียงแล้ว ผมกลับเข้าไปที่ beep เหมือนเดิม กด Shift ให้เป็น Setup กดเลื่อนขึ้นหรือลงนะครับ ให้เป็น On นะครับ แล้วกด Shift ค้างไว้ แล้วกด Shift นะครับ ให้เป็น Setup Shift 1 แล้วก็เลื่อนมาในโหมดถัดไปครับ ต่อมาครับ เป็นในส่วนของ Voltage ต่อมาครับ เป็นในส่วนของ Transient Reference นะครับ ก็ให้ตั้งเป็น 220 โวลต์ก็ได้ครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แรงดันของแต่ละที่นะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับในส่วนของค่า PT ด้วยนะครับ ก็ถ้าแนะนำใช้งานทั่วไปก็ตั้งเป็น 220 โวลต์ครับ ตามที่เขาให้มา ต่อมาครับ จะเป็นหัวข้อ SDVP นะครับ หรือหัวข้อ Percent of Transient Voltage Detect นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าผู้ใช้งานนะครับ ต้องการในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในการ detect ค่า transient อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กด Shift ไปเหมือนเดิมครับ ให้ขึ้น Setup แล้วก็กดเลื่อนขึ้นหรือว่าลงก็ได้ครับ ในที่นี้นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 100% ครับ ผมกด Shift อีกครั้งหนึ่งให้ขึ้น Setup Shift 1 ครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ หัวข้อถัดไปจะเป็น Decimal ครับ หรือจุดทศนิยมครับ ค่า default จะเป็น basic ครับ จุดทศนิยมเนี่ยจะเป็นตัวจุด นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนครับ กด Shift ครับ จะขึ้น Setup เลื่อนขึ้นหรือลงครับ จะเป็นยุโรปนะครับ ยุโรปเนี่ยตัวจุดทศนิยมเนี่ยจะเป็นลูกน้ำนะครับ Basic จะเป็น จุดปกติ ผมเลือกกลับไปเป็น Basic เหมือนเดิมครับ กด Shift ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ที่ในส่วนของชนิดของ clamp ครับ ถ้าเป็น clamp ที่ติดมากับตัวเครื่องเลยจะเป็น CP 1201ครับ แต่กรณีที่เรามี clamp รุ่นต่างๆ เราสามารถเปลี่ยนได้ครับ กด Shift ครับและทำการเลือก รุ่นของ clamp ที่เราต้องการได้เลย นะครับ หรือเราใช้งานได้ นะครับ ถัดมาครับ ให้เรากด Shift ครับ และทำการกดลงมาครับ จะมาอยู่ที่ range นะครับ เพราะว่าอย่างตัว clamp ที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ย CP นะครับ1201เนี่ยจะมีอยู่นะครับ3 range ด้วยกันหรือ 3 ย่านด้วยกันก็คือ 20 แอมป์ 200 แอมป์แล้วก็ 1,200 แอมป์ครับ เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับกระแสที่เราวัดด้วยครับ ในที่นี้เป็น 20 ผมกด Shift ให้เป็น Setup แล้วกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนค่า ย่านของ clamp นะครับ และจุดสำคัญครับ เมื่อเราตั้งค่าตรงนี้ให้เป็น 20 200 หรือ 1,200 แอมป์นะครับ ที่ตัว clamp รุ่น CP 1201นะครับ เราต้องไป select เลือก dip switch นะครับ ที่ตัว clamp ให้ตรงกับย่านที่เราเลือกด้วยนะครับ ถึงจะใช้งานได้ กด Shift ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ต่อมาครับจะเป็นหัวข้อนะครับ RS 232 out นะครับ กรณีที่ต้องการต่อ out ออกไปเนี่ย เราสามารถส่งพารามิเตอร์ได้ทั้งหมดนะครับ 9 พารามิเตอร์ด้วยกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ หรือเพิ่ม เราสามารถเข้าไปในนี้ได้ครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ จะมาเข้าหน้าต่างนี้ ในส่วนของสีฟ้าเนี่ย ก็คือในส่วนของพารามิเตอร์ที่เราทำการเลือกไว้แล้ว จะเปลี่ยนหน้านะครับ มันมีทั้งหมด4หน้า นะครับ กดเปลี่ยนหน้าก็กด Shift เห็นไหมครับ วนไปเรื่อยๆ full ตรงนี้ก็คือค่าเนี่ยมันเต็มไปแล้วนะครับ เต็มไปแล้ว ถ้าเราต้องการเพิ่มหรือลดค่าอื่นให้เราเลือกครับ จะเห็นที่ตัวเลขจะมีสีเปลี่ยนอยู่ครับ อย่างเช่น V12 เราไม่เอา ผมเลือกที่ V12 ผมก็กด Enter เห็นไหมครับ กด Shift ค้างไว้ ทำการออกจากการตั้งค่า RS 232 เอา หรือถ้าเราต้องการเพิ่มครับ อีกนะครับ เราก็กด Shift ค้างไว้ครับ นี้เราบอกว่าเราอยากดูโวลต์12 ผมก็เลือกไปเหมือนเดิมครับ กด enter แล้วก็กด Shift ค้างไว้ครับ ก็จะออก ก็จะแสดงอยู่ว่าตอนนี้เนี่ย out ของ i 232เนี่ยมีค่าอะไรบ้าง v12 นะครับ v1 i1 p1 s1 q1 power factor 1 นะครับ frequency นะครับ ถัดมาครับ เป็นในส่วนของการตั้งค่านะครับ วันเวลา ผมก็กด Shift ครับ ให้ขึ้น Shift F1 แล้วกดเลื่อนลงมาครับ ก็จะมาอยู่ที่ปีครับ กด Shift ให้เป็น Setup ครับ กดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกปีครับ ในที่นี้เป็นปี 2023 ครับ เมื่อได้แล้วกด Shift ครับ ให้เป็น Shift F1 กดลงล่างครับ ไปที่เดือนครับ ตอนนี้เดือน 4 นะครับ กด Shift เป็น Setup นะครับ กด Shift นะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดล่างลงมาที่วันที่ครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ กด Shift ให้เป็น Setup แล้วก็ตั้งเป็นวันที่ 20 กด Shift ครับ ให้เป็น Setup เลื่อนลงมานะครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงนะครับ ครึ่งนะครับ 10 นาฬิกานะครับ ผมกด Shift ก่อน ผมกด Shift ให้เป็น Setup Shift 1 แล้วก็เลื่อนมาที่ชั่วโมงนะครับ กด Shift แล้วก็กดเลือกตอนเป็นเวลา 10 โมง 10 นาฬิกานะครับ แล้วกด Shift เลื่อนลงมานะครับ 30 นาที กด Shift ทีนึงแล้วก็เลื่อนลงมา 30 วินาทีจะตั้งไม่ตั้งก็ได้ แล้วก็กด Shift ครับ ทวนค่าที่ต้องการตั้งค่าครับสำคัญนะครับก็คือหมายเลขโฟลเดอร์ รูปแบบการตรวจวัด หมายเลขไฟล์ ค่า PT ถ้าใช้ clamp หรือไม่ได้ต่อผ่านหม้อแปลงนะครับ ให้เป็น1ต่อ1ทั้งหมดในส่วนของหัวข้อ PT กับ CT ชนิดของ clamp นะครับว่าเป็น clamp รุ่นไหน อย่าง clamp ที่ติดมาเนี่ยครอบคลุมใช้โดยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็ครอบคลุมโดยพื้นฐานที่ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ CP 1201 ที่ให้มากับตัวเครื่อง เช็คครับว่าย่านเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ในที่นี้เป็น 20 ที่ตัว clamp นะครับ ก็ต้องเลือกเป็น 20 เหมือนกัน เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ กด next ออกครับ กด next ออกได้เลย จะแสดงวิธีการตรวจวัดให้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถตรวจวัดได้แล้วครับ เห็นไหมครับ การใช้งานเครื่องวัดและวิเคราะห์พลังงานนะครับยี่ห้อ Digicon รุ่น DW-650 นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ